ครับกราบนมัสการ
ของอุตรดิตถ์เรานะครับ เมื่อก่อนก็เป็นของทุ่งยั้งของลับแล
เดียวหรือ1 ใน 3
แล้วก็ในวันที่ ไงบ้างน้องเปาเปาได้บอกไปเมื่อตอนแรก
ไป ครับ
บรรยากาศในวันนี้ดูสดชื่น
ใช่
บรรยากาศในวันนี้นอกจากจะดูสดชื่นแล้ว
ท่านอาจารย์ชวลิตคำเพชรนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยั้งพร้อมกับท่านวัฒนะ
ของเรา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วน การศึกษา
ไม่ชวนกัน ทุ่งยั้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีพิธีเปิดมาชมมินิแสงสีเสียงตำนานเมืองทุ่งยั้งนะครับ ท่านอยากรู้ว่าทุ่งยั้งเป็นเมืองอะไรยังไงเนี่ยท่านมาดูตำนานเมืองทุ่งยั้งเพราะว่าเมืองทุ่งยั้งเราเป็นเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ก่อนสมัยสุโขทัยแล้วนะครับ ก่อนสุโขทัยแล้วเพราะนั้นมาชมตำนานเมืองทุ่งยั้งและท่านเห็นว่าเอ๊ะที่ทุ่งยั้งเนี่ยมีเวียงเจ้าเงาะด้วยมาฟังตำนานเวียงเจ้าเงาะนะในแสงสีเสียงในวันที่ 22 นี้นะครับแล้วนอกจากนั้นในงานก็จะมีการทอผ้าที่จะใช้ห่มพระบรมธาตุทุ่งยั้งด้วยท่านมาร่วมงานบุญท่านได้ทุกอย่างนะครับ มาทอผ้าร่วมงานบุญด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะมาเที่ยวชมชิมช็อปสินค้า